เองก็ นี่ค่ะ ลองเอาไปใช้ดูค่ะ จะได้แบบว่า กินผลไม้ที่เราปลูกปลอดสารพิษด้วย แล้วก็กรอบมากเลย น้ำ20 ลิตร ขี้งัว1ถัง1ถังดำนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย1กิโล นมเปรี้ยวค่ะ กรอบอร่อย แล้วก็ขั้วน้องนี่ค่ะ แข็งแรง บางทีก็ติดนะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่แข็งแรงเขาก็ร่วง ติดดอกเองก็ นี่ค่ะ ลองเอาไปใช้ดูค่ะ จะได้แบบว่า กินผลไม้ที่เราปลูกปลอดสารพิษด้วย แล้วก็กรอบมากเลยตวงมา1แก้ว ใส่ในน้ำถังดำ1ถังนะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ราดรสมาให้ปุ๋ยน้อง น้ำหมักขี้งัวค่ะ อันนี้ก็ทำเองนะคะ1ขวด แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ1ขวด ประมาณขวดเล็กอะค่ะ500 ml ประมาณนี้ค่ะ ดอกก็ร่วงก็ไม่เป็นผลค่ะ ก็ลองนำไปใช้ดูนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเร่งการเจริญเติบโต ของพืช ก็คือทำให้พืชเจริญเติบโตได้ มีลูกดกค่ะ แล้วก็ขั้วแข็งแรง ก็สามารถ ลดได้ทุกผักทุกชนิดนะคะ วันนี้ก็จะมาใช้ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเร่งการเจริญเติบโต ของพืช ก็คือทำให้พืชเจริญเติบโตได้ให้ปุ๋ยน้อง น้ำหมักขี้งัวค่ะ อันนี้ก็ทำเองนะคะ5 วันครั้งหนึ่ง ก็จะผสมนะคะ เวลาเราจะรดน้ำแล้วก็ผสม นี่ค่ะ อย่าง เนี่ย จากนั้นก็หมักไว้นะคะ1เดือนค่ะ1เดือนก็สามารถ จากนั้นก็หมักไว้นะคะ1เดือนค่ะ1เดือนก็สามารถเลยนะคะ ก็คือ5วันครั้งค่ะ น้องก็จะมีดี รากแข็งแรงแล้วก็ เร่งดอกเร่งผลนะคะ ขั้วแข็งแรง อันเนี้ยลดให้น้องนะคะ ก็คือ ได้เลยนะคะ ก็คือ5วันครั้งค่ะ น้องก็จะมีลิตร น้ำ20 ลิตร ขี้งัว1ถัง1ถังดำนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย1กิโล นมเปรี้ยว มีลูกดกค่ะ แล้วก็ขั้วแข็งแรง ก็สามารถ ลดได้ทุกผักทุกชนิดนะคะ วันนี้ก็จะมา1ถังแบบนี้นะคะ แล้วก็ น้ำ1ลิตรนะคะ น้ำไม่ใช่ค่ะ น้ำ20 ลิตร1ถังแบบนี้นะคะ แล้วก็ น้ำ1 ลิตรนะคะ น้ำไม่ใช่ค่ะน้ำ20 ลิตรจากนั้นก็หมักไว้นะคะ1 เดือนค่ะ1 เดือนก็สามารถ1 ขวด แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ1 ขวด ประมาณขวดเล็กอะค่ะ500 ml ประมาณนี้ค่ะ ตวงมา1 แก้วใส่ในน้ำถังดำ1 ถังนะคะแล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ราดรดด้วยนี่ค่ะ ก็ ทำง่ายๆค่ะถ้าใครจะทำใช้ก็ทำได้นะคะก็จะเอาขี้งัวมา1 ถัง นี่ค่ะ มีลูกดกค่ะ แล้วก็ขั้วแข็งแรง ก็สามารถ ลดได้ทุกผักทุกชนิดนะคะ วันนี้ก็จะมาดอกก็ร่วงก็ไม่เป็นผลค่ะก็ลองนำไปใช้ดูนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะอันนี้เป็น ถั่วพูที่ ฝักยาวเขาเป็นพันธุ์ฝักยาวค่ะฝักใหญ่ แล้วก็ผลเองก็ นี่ค่ะลองเอาไปใช้ดูค่ะ จะได้แบบว่า กินผลไม้ที่เราปลูกปลอดสารพิษด้วยแล้วก็กรอบมากเลย5 วันครั้งหนึ่ง ก็จะผสมนะคะเวลาเราจะรดน้ำแล้วก็ผสม นี่ค่ะอย่าง เนี่ยใช้ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเร่งการเจริญเติบโต ของพืช ก็คือทำให้พืชเจริญเติบโตได้1 ขวด แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ1 ขวด ประมาณขวดเล็กอะค่ะ500 ml ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็ ทำง่ายๆค่ะถ้าใครจะทำใช้ก็ทำได้นะคะก็จะเอาขี้งัวมา1 ถัง นี่ค่ะ มีลูกดกค่ะ แล้วก็ขั้วแข็งแรง ก็สามารถ ลดได้ทุกผักทุกชนิดนะคะ วันนี้ก็จะมา1 ถังแบบนี้นะคะ แล้วก็ น้ำ1 ลิตรนะคะ น้ำไม่ใช่ค่ะน้ำ20 ลิตรนี่ค่ะ อย่างนี้เลยค่ะดกมากอันนี้เก็บไปหลายรอบแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยมาแบ่งปันเนาะใครที่ทำสวนลิตร น้ำ20 ลิตร ขี้งัว1 ถัง1 ถังดำนะคะแล้วก็น้ำตาลทราย1 กิโล นมเปรี้ยวมาให้ปุ๋ยน้อง น้ำหมักขี้งัวค่ะอันนี้ก็ทำเองนะคะ มีลูกดกค่ะ แล้วก็ขั้วแข็งแรง ก็สามารถ ลดได้ทุกผักทุกชนิดนะคะ วันนี้ก็จะมาอันนี้เป็น ถั่วพูที่ ฝักยาวเขาเป็นพันธุ์ฝักยาวค่ะฝักใหญ่ แล้วก็ผลเองก็ นี่ค่ะลองเอาไปใช้ดูค่ะ จะได้แบบว่า กินผลไม้ที่เราปลูกปลอดสารพิษด้วยแล้วก็กรอบมากเลยค่ะกรอบอร่อย แล้วก็ขั้วน้องนี่ค่ะแข็งแรงบางทีก็ติดนะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่แข็งแรงเขาก็ร่วงติดดอก มีลูกดกค่ะ แล้วก็ขั้วแข็งแรง ก็สามารถ ลดได้ทุกผักทุกชนิดนะคะ วันนี้ก็จะมาหนึ่งถังแบบนี้นะคะ แล้วก็ น้ำ1 ลิตรนะคะ น้ำไม่ใช่ค่ะน้ำ20 ลิตรอันนี้เป็น ถั่วพูที่ ฝักยาวเขาเป็นพันธุ์ฝักยาวค่ะฝักใหญ่ แล้วก็ผล มีลูกดกค่ะ แล้วก็ขั้วแข็งแรง ก็สามารถ ลดได้ทุกผักทุกชนิดนะคะ วันนี้ก็จะมาจากนั้นก็หมักไว้นะคะ1 เดือนค่ะ1 เดือนก็สามารถ1 ขวด แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ1 ขวด ประมาณขวดเล็กอะค่ะ500 ml ประมาณนี้ค่ะ มีลูกดกค่ะ แล้วก็ขั้วแข็งแรง ก็สามารถ ลดได้ทุกผักทุกชนิดนะคะ วันนี้ก็จะไม่ดีรากแข็งแรงแล้วก็ เร่งดอกเร่งผลนะคะ ขั้วแข็งแรงอันเนี้ยลดให้น้องนะคะก็คือ ค่ะกรอบอร่อย แล้วก็ขั้วน้องนี่ค่ะแข็งแรงบางทีก็ติดนะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่แข็งแรงเขาก็ร่วงติดดอก จากนั้นก็หมักไว้นะคะ1 เดือนค่ะ1 เดือนก็สามารถให้ปุ๋ยน้อง น้ำหมักขี้งัวค่ะอันนี้ก็ทำเองนะคะ จากนั้นก็หมักไว้นะคะ1 เดือนค่ะ1 เดือนก็สามารถใช้ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเร่งการเจริญเติบโต ของพืช ก็คือทำให้พืชเจริญเติบโตได้นี่ค่ะ ก็ ทำง่ายๆค่ะถ้าใครจะทำใช้ก็ทำได้นะคะก็จะเอาขี้งัวมา1 ถัง นี่ค่ะใช้ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเร่งการเจริญเติบโต ของพืช ก็คือทำให้พืชเจริญเติบโตได้ จากนั้นก็หมักไว้นะคะ1 เดือนค่ะ1 เดือนก็สามารถดอกก็ร่วงก็ไม่เป็นผลค่ะก็ลองนำไปใช้ดูนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะจากนั้นก็หมักไว้นะคะ1 เดือนค่ะ1 เดือนก็สามารถดีรากแข็งแรงแล้วก็ เร่งดอกเร่งผลนะคะ ขั้วแข็งแรงอันเนี้ยลดให้น้องนะคะก็คือ เองก็ นี่ค่ะ ลองเอาไปใช้ดูค่ะ จะได้แบบว่า กินผลไม้ที่เราปลูกปลอดสารพิษด้วย แล้วก็กรอบมากเลย จากนั้นก็หมักไว้นะคะ1 เดือนค่ะ1 เดือนก็สามารถ5 วันครั้งหนึ่ง ก็จะผสมนะคะ เวลาเรา จะรดน้ำแล้วก็ผสม นี่ค่ะ อย่าง เนี่ยตวงมา1 แก้ว ใส่ในน้ำถังดำ1 ถังนะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ราดรดด้วยนี่ค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ ดกมาก อันนี้เก็บไปหลายรอบแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยมาแบ่งปันเนาะใครที่ทำสวน จากนั้นก็หมักไว้นะคะ1 เดือนค่ะ1 เดือนก็สามารถนี่ค่ะ ก็ ทำง่ายๆค่ะ ถ้าใครจะทำใช้ก็ทำได้นะคะ ก็จะเอาขี้งัวมา1 ถัง นี่ค่ะ เองก็ นี่ค่ะ ลองเอาไปใช้ดูค่ะ จะได้แบบว่า กินผลไม้ที่เราปลูกปลอดสารพิษด้วย แล้วก็กรอบมากเลยใช้ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเร่งการเจริญเติบโต